นิทานเรื่อง กรรมสนองชายใจดำ การละครั้งหนึ่งในเมืองเล็กๆ มีชายคนหนึ่งชื่อดำรง ผู้ซึ่งเป็นที่รู้จักว่าใจดำอำมหิต เขาไม่เคยรู้จักคำว่าเมตตา หรือความเห็นใจต่อผู้อื่น ใครที่ขัดขวางผลประโยชน์ของเขาจะถูกกลั่นแกล้ง บางคนถูกหลอก บางคนถูกทำร้าย ชีวิตของดำรงเต็มไปด้วยการทำชั่ว ไม่ว่าจะเป็นการทุบตีคนอ่อนแอ ขโมยทรัพย์สินของชาวบ้าน หรือทำร้ายสัตว์โดยไร้สาเหตุ วันหนึ่ง ดำรงไปเจอชายชราคนหนึ่งที่นั่งขอทานอยู่ริมทาง ชายชราผู้นี้เคยเป็นคนร่ำรวย แต่ล้มละลายจากเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ดำรงไม่เพียงไม่ช่วยเหลือ แต่กลับหัวเราะเยาะและเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของชายชรา เขาบอกว่าคนที่อ่อนแอสมควรแล้วที่จะถูกเหยียบย่ำ ชายชราเพียงมองดำรงด้วยสายตาเศร้า แต่ไม่ได้ตอบโต้ ไม่นานหลังจากนั้น เหตุการณ์แปลกประหลาดเริ่มเกิดขึ้นกับดำรง เขาเริ่มฝันร้ายทุกคืน ฝันถึงคนที่เคยทำร้ายและหลอกลวง ทั้งหมดมารวมตัวกันในความฝัน เพื่อทวงคืนความยุติธรรม ดำรงวิ่งหนีในความฝัน แต่ก็ไม่เคยพ้น วิญญาณเหล่านั้นไล่ตามเขาไปทุกที่ เขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ด้วยเหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นรัว แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของกรรมที่ตามมาทัน วันต่อมา ดำรงถูกโจรปล้น เขาสูญเสียทรัพย์สินทั้งหมดที่เขาขโมยและกอบโกยมาตลอดชีวิต เมื่อไปแจ้งตำรวจ ตำรวจก็ไม่สนใจช่วยเหลือเขา เพราะคนในเมืองรู้ดีว่าเขาคือคนอำมหิต ไม่มีใครเห็นใจและพร้อมช่วยเหลือ ในที่สุด เขากลายเป็นคนไร้บ้านที่ถูกผู้คนเมินเฉย ในคืนที่ดำรงสิ้นหวังและนอนอยู่ใต้สะพาน ฝันร้ายกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้ฝันของเขาน่าสะพรึงกลัวกว่าเดิม เขาเห็นตัวเองถูกขังในห้องมืด มีเงาร่างของผู้คนที่เขาเคยกลั่นแกล้ง คอยทวงถามความยุติธรรม บางคนร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด บางคนแสดงความโกรธเคือง จนทำให้ดำรงกลัวสุดขีด ในความฝันนั้น เขาพยายามขออภัยและร้องขอความเมตตา แต่ไม่มีใครยอมให้อภัย เมื่อเขาตื่นขึ้นมา ในสภาพที่ทุกอย่างในชีวิตพังทลาย ดำรงเริ่มตระหนักได้ว่าผลจากการกระทำชั่วนั้นตามมาทันแล้ว เขาได้เรียนรู้ว่าการเหยียดหยามคนอื่นและทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้ ไม่เคยให้ผลดีใดๆ และกรรมที่เขาก่อไว้จะติดตามเขาไปตลอด ในที่สุด ดำรงตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาเริ่มต้นใหม่ด้วยการใช้ชีวิตอย่างสงบ ทำบุญ และเริ่มช่วยเหลือผู้ที่เขาเคยทำร้าย แม้ว่าอดีตของเขาจะยากเกินกว่าที่จะแก้ไข แต่เขาเลือกที่จะพยายามทำดีให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดคติเตือนใจ การกระทำทุกอย่างจะตามมาทันไม่ว่าจะดีหรือร้าย การทำบาปจะนำมาซึ่งความทุกข์ไม่ช้าก็เร็ว จงมีเมตตาและไม่ทำร้ายผู้อื่น เพราะกรรมที่เกิดขึ้นจะไม่อาจหลีกหนีได้